วันนี้ก็พาน้ามาตกปลาเช่นเคยนะครับ หลังเลิกงานนะครับ ดูนะครับวันนี้เราจะได้ตัวไหม น้ำลงเยอะครับวันนี้น้ำสวย โอ้โห โอ้โห ทุกคนมีตัวตาม มันกัดแล้วกัดอีกกันไม่โดนอ่ะ โดนทุกคนโดน โดน โดนแล้ว ปลาเนื้ออ่อนครับปลาเนื้ออ่อน นี่ทุกคนเห็นไหมเนี่ยนี่ นี่ครับโดนแล้ว นี่เขาเรียกปลาอะไรนะทุกคน ตัวแบบแบนๆ เนี่ย ตัวแบนๆไซส์สวยๆ เดี๋ยวเอาไว้ทำกับข้าวด้วย ยอด เดี๋ยวหาใหม่ มีตัว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยติดแล้วทุกคนโอ้โหหลุด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเอาว่ะ มันเอาว่ะ เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้โหดว่ะทุกคน <laughs> ไม่เคยมาตีสักทีเลย ตามกัดยังโหดอะเมื่อกี้ โหดแบบบ๊อบบ๊อบบ๊อบเลยอะ โอ้ทุกคนนี่ตามถึงนี่นี่ เฮ้ยโหดว่ะแถวเนี้ย โอ้ยทุกคนตัวอย่างใหญ่เลยอะ โอ้ยผมนึกว่าเรียบร้อยแล้วกัดปุ๊บดึงเลยนะ กัดปุ๊บดึงผมก็วัดเลย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว โดนไหม มันจะไม่โดน โอ้ทุกคนดูเห็นไหม <laughs> โคตรโหดอ่ะ ผมจะเก็บเหยื่อขึ้นอ่ะซัดอ่ะ <laughs> ดึงเหยื่อผมลงเลย โคตรโหดอ่ะ เฮ้ย เอาเรื่องเฮ้ย มีตึก มันจะไม่โดน นี่ทุกคนเห็นไหมยังโฉบเลยอ่ะ โคตรโหดอ่ะ โอ้ทุกคนโดนตรงนี้เลยขอบ <laughs> ทุกคนนี่เลยกำลังจะยกเหยื่อขึ้นนะสัตว์เลย <laughs> ตกใจหมด <laughs> ตกใจหมดทุกคน นิ่งๆไว้เนี่ยทุกคนปลาตัวยาวๆ <laughs> ซัดสปูน เหยื่อสปูน เก็บทำกับข้าวครับทุกคน ได้2แต้มแล้ว <laughs> ได้กับข้าวครับ หากันต่อ ได้2ตัวแล้วนะ ได้กับข้าวแล้วเย็นเนี้ย <laughs> มันอยู่นะ มันกัดบ่อยนะแต่กัดไม่โดนนะ เฮ้ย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 โอ้ยเอาอีกแล้ว เอาตามอยู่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  เฮ้ยโอ้ยโอ้โหขนาดผมยกเหยื่อแล้วยังสวบเลยนะทุกคน <laughs> โหดจริงๆหมายนี่ ไม่เคยมาแล้วทุกคนเนี่ย วิ่งผ่านตลอด เห็นหมายมันโล่งนะ อุ้ย ไม่น่าโม้เลยกำลังโม้อยู่ปลากัด <laughs> ทำไมทุกคนทำไม เฮ้ยแสงแดดอย่าเพิ่งหมดสิ มืดไวนะทุกคน <laughs> เลิกงานมาตกปลาได้แป๊บเดียวมืดดีแล้ว ลองตีลอกขอบ ลอกขอบดูกันนะทุกคน เผื่อมีไอช่อน วู้คุณ ซัดเลยอ่ะดึงเลยอ่ะ โอ้โห แหม ขนาดดึงเลยนะผมวัดยังไม่ติดอีก นี่ ธรรมดา เฮ้ยตกปุ๊บดึงเลยอ่ะ ตึกๆเลยทุกคน เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น โดนทุกคนอู้หลุดทุกคนโอ้โห มันสะบัดเหยื่อผมบินมาถึงนี่ทุกคนดู มันสะบัดเหยื่อผมอ่ะบินมานี่ โคตรโหดอ่ะ ดูสายผมนู่นพันต้นไม้นู่นโอ้โห ธรรมดาที่ไหนเนี่ย นี่ โอ้โหปลาสะบัดโคตรแรงอ่ะทุกคน ทีเดียว <laughs> ทีเดียวผมเห็นเหยื่อผมนี่บินขึ้นฝั่งเลย <laughs> โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลื่อนล้มอีก <laughs> โอ้ยทุลักทุเล <laughs> โอ้ ใหม่ต้องเอายืนที่เดิมนี่แหละ ตรงเมื่อกี้ไซส์ดีนะ แหม โดดสะบัดซะแรงเลยอ่ะ เหยื่อผมไม่ได้บินขึ้นฝั่งอย่างไว อุ้ยทุกคนโอ้โห ดีนะไม่โดนผมอ่ะ ตัวใหญ่เลยกัดอ่ะ <laughs> โอ้โหกัดทีแรกไม่โดนปุ๊บมันซ้ำเลยนะซ้ำทีที่สองปุ๊บ ดึงผมวัดเลย แหม ยังทำกันได้ดีนะที่ ใช้ลอกรับแทนนะ <laughs> กลัวเดี๋ยวมันจะปักหน้าอกตัวเองเนี่ย ต้องคอยระวังนะทุกคนใช้พวกเบนอย่างนี้ อันตรายนะอย่าให้มันเข้าตา <laughs> เฮ้ยเอา กันไม่โดนโอ้สามทีไม่โดนอ่ะทุกคนโอ้ ไปไหม โอ้สามทีไม่โดนอ่ะ ติดกันอ่ะ มา มันกัดท่าไหนวะ <laughs> เดี๋ยว ให้ทุกคน ตกใต้สะพานก่อนที่มันจะมืด โอ้โหทุกคน ตัวยังใหญ่อะครับ โอ้โหหลุดไปได้ยังไงเสียดายเสียดายเสียดาย หลุดไปได้ไงก่อน โอ้โห โอ้โหทุกคน เห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห โดดเลยนะ ตัวสวยอ่ะมันโดดจุ๊บลงไปเลยอ่ะ เฮ้ยเอาไหม มันต้องไม่มีตัวเดียว มันต้องมีฝูง <laughs> ดูจุ๊บเลยทุกคนผมวัดปุ๊บ กระเด็นขึ้นมาเลยนะ ตัวไซส์ใหญ่ไซส์สวยอยู่นะเมื่อกี้ น่าจะมี2 ขีด โอ้ย ไม่โดนไม่โดนทุกคนไม่โดน ทุกคนเห็นไหมมันซัดปุ๊บแล้วมันปล่อยพอดี จังหวะ เอาหลุดทุกคนตรงหน้านี่เลย เป็นไปได้ไง เอาเบ็ดก็ไม่ยางนะทุกคน โอ้โห ไซส์สวยซะด้วย พวกที่หลุดนี่ผมว่าไซส์สวยหมดอะเป็นโลอะ โอ้โห กัดแบบไม่ทันตั้งตัวนะทุกคนเลยไม่ได้วัดแบบแรงๆอะยกขึ้นมาเฉยๆกัดแบบไม่ตั้งใจไม่ตั้งตัวเลยตกใจยก ไม่ได้วัดเลย2 ตัวแล้วนะไซส์สวยๆนะ ตัวเล็กเอาขึ้นได้แต่ตัวใหญ่เอาขึ้นมาไม่ได้เลยนะ <laughs> อาการเป็นยังไง ฟ้าก็จะมืด ฟ้าก็จะตกนะทุกคน โอ้โหหลบกันไม่ทันทุกคน <laughs> โอ้ มันซัดอยู่นี่ผมวัดเต็มๆเลยนะยิ้มไม่วัดไม่ติดนะ ตอนนี้ต้องวัดหน่อยนะ <laughs> พอวัดหน่อยวัดปุ๊บ ไม่รู้ปากฉีกหรือไม่ฉีกนะ <laughs> โอ้ หลบอย่างไวอ่ะ <laughs> มา ในวันนี้น้ำเดือดอยู่นะทุกคน แต่แค่เอาตัวไม่ได้เฉย แต่กัดบ่อยอยู่นะ โอ้ย ตื่นเต้นทุกคนตื่นเต้น ไม่ได้ปลาแต่ตื่นเต้นอยู่นะในความตื่นเต้น โอ้เอาปลาดีกว่า <laughs> เอาอยู่ๆก็ดูดผมก็นึกว่าไม่ใช่ปลานึกว่าติดหินอะไร โอ้โหได้ตัวแล้วเว้ยเอาหลุดพอดีทุกคนนี่ ไซส์สวยๆเฮ้ยอยู่นิ่งๆก่อน นี่ทุกคนนี่ไซส์สวยๆ ได้กับข้าวแล้ววันนี้ก่อน ฝากไว้ก่อน <laughs> ตัวที่3มาแล้วทุกคน หาไหมหาไหม ไม่ได้เอาถุงมานะถุงไปไว้ที่รถเมื่อกี้ เฮ้ยปลาเนี่ยว่ะผมก็นึกว่าอะไรเนาะ นึกว่าติดหินติดอะไรผมก็ยกขยับเฉยๆนะผมไม่ได้วัดนะ ดีนะมันกัดดีอะ ไม่งั้นก็หลุดอีกอะ ตัวที่ได้เนี่ยมักจะตัวเล็กนะทุกคน โอ้โห ซ้ำไหมซ้ำไหมซ้ำไหม กัดสองทีไม่โดนอ่ะ ตัวไหนที่หลุดผมว่าใหญ่หมดอ่ะ <laughs> ใหญ่ไว้ก่อนทุกคนใหญ่ไว้ก่อน มันดูดจวบเลยนะเมื่อกี้เนี่ยผมไม่รู้เรื่องนะ ก็คิดว่ามันติดอะไรวะ <laughs> สุดยอดนะ วันนี้ยังไม่เจอตัวใหญ่เลยนะ เจอแต่พวก ที่หลุดอะตัวใหญ่ <laughs> โดนคนโดน เฮ้ยมันมีไซส์เว้ย อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุด อย่าหลุด ยกครับทุกคนมีไซส์ มีไซส์ทุกคนนี่ สวยๆนะอีกตัวหนึ่ง เนี่ยทุกคน ตัวนี้ไซส์สวยอยู่นะ มีไซส์อยู่ โอ้โหสะบัดทีเต็มหน้าผมเลยนะเมื่อกี้เนี่ย <laughs> กำลังโม้อยู่โม้เมื่อไหร่ โดนทุกที